To realize painting gold on the pavement.
อันนี้เป็นลุคที่มีคอมเมนต์ขอมานะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วกิฟทำเป็น lip favorite ไว้ใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยการแต่งหน้าในลุคนั้นอะกิฟไม่ได้ถ่ายไว้ทุกคนกิฟก็เลยจะมาแต่งให้ดูในวันนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นลุคที่เราแต่งในครั้งนั้นเลย แต่ว่าครั้งนี้อาจจะมีการแบบเสริมเติมแต่งเข้าไปนิดๆหน่อยๆ ให้ลุคนี้มันดูแบบมีความแน่นขึ้น มีความตึบขึ้นนะคะ
Oh my god ที่ว่าทำน้ำของลากาส6ทุกคนคือเหมือนกับว่าใส่ในกระเป๋าเครื่องสำอางใช่ปะก็ถือแบบปกติเนี่ยแหละ ทีเนี้ยน้ำมันหกทุกคนมันซึมมันเยิ้มออกมาหมดเลยอะอันเนี้ยเหลือน้ำในกระปุกนิดเดียวเองอะแห้งเหือดเลยแต่ว่าดีที่แบบแผ่นเขายังมีความชุ่มชื่นอยู่นะคะ ซึ่งอันเนี้ยใช้บ่อยมาก อันนี้คือดีมากทุกคนใช้แบบเช้าเย็นได้เลยอะใช้แบบแทนการมาร์กหน้าได้เลย เป็นแผ่นแบบบางๆเบาๆทุกคนแล้วก็เนี่ยเขาแปะไปแล้วแบบอยู่หน้าไม่ค่อยเคลื่อนหน้าเท่าไหร่นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาผิวหน้ามันนะคะ แล้วก็ผิวแห้งขาดน้ำเนี่ย แล้วก็คนที่แต่งหน้าไม่ติดทนมีรูขุมขนกว้างนะคะ สามารถดูคลิปนี้ได้เลย เพราะว่ากิฟอะเป็นทุกอย่าง ใครที่อยากจะแต่งหน้าแล้วมีสไตล์ผิวเดียวกันเนี่ยสามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเข้า topic กันระหว่างรอให้ทุกอย่างมันซึมเข้าหน้าแล้วนะทุกคน topic ในวันนี้คือกิฟจะมาป้ายยาซีรีส์ กิฟพูดเลยว่าซีรีส์นี้โคตรนำเสนอทุกคน เอาจริงปะเป็นซีรีส์จีนครั้งแรกที่ได้ดูแล้วรู้สึกว่า ว้าว it's amazing อย่างเงี้ยกิฟชอบเรื่องของแบบราชวงศ์อะทุกคน คือเขาเรียกว่าอะไรอะมีความแต่งตัวที่มีความแบบราชวงศ์อะชอบมาก แนวแบบบิจตันอะอันนั้นอะชอบมาก คือชอบที่มันมีการแต่งตัวเครื่องหัวเยอะๆ มีอลังการชุดหน่อย ชุดฟูๆฟ่องๆอะไรเงี้ยชอบมาก แล้วทีนี้เปิดไปเจอเรื่องนี้ทุกคน มันชื่อเรื่องว่าอะไรวะ ชื่อเรื่องว่าภาษาชื่อภาษาไทยนะม่านมุกม่านหยกทุกคนอันนี้ใครดูแล้วบ้าง อันนี้ขอถามก่อน ใครดูแล้วบ้าง กิฟเพิ่งดูไปประมาณ 6 ตอน เมื่อคืนนอนตี 4เนื้อเรื่องเขาดำเนินดีมากอะตาคือขอบตาดำมาหลายวันแล้วอะคือนอนดูแบบจริงจังมาก แล้วประเด็นคือเรื่องเนี้ยเพิ่งมารู้ว่าเจ้าลู่ซืออะแสดง ต้องเกริ่นก่อนว่าทำไมถึงมาดูเรื่องนี้ได้ เพราะว่าเปิดดูใน Netflix ใช่ปะเห็นนางเอกน่ารักมาก นางเอกคือแบบน่ารักแบบสะกดตาสุดๆเลย คือแบบเฮ้ยใครวะทำไมน่ารักขนาดนี้ รู้จักชื่อเขาอะตั้งแต่ซื้อหวีไม้จันตาม นี่ใช้ทุกคืน แล้วเจ้าลู่ซือเนี่ย เอาจริงป่ะ ฉันคิดว่าเป็นคนเกาหลี แล้วกิ๊บแบบไม่ได้แบบสนใจฝั่งจีนเท่าไหร่ กิ๊บจะสนใจฝั่งเกาหลี ก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะ <laughs> ก็คือไม่ได้สนใจฝั่งไหนเลย เอางี้ดีกว่า เนี่ย แล้วมาเจอแล้วเจ้าลู่ซืออีกทีหนึ่งแสดงหนัง โอ้ my god เป็นผู้หญิงที่สะกดตามากๆ น่ารัก สวย แล้วบทในเรื่องเนี้ยโคตรดี ฉลาด นี่คือเปิดโลกเรื่องแรกสำหรับเจ้าลู่ซือเลย เรื่องนี้คือดูได้เพราะนางเอก นางเอกน่ารักมาก แล้วบทพระเอก Oh my god หล่อมาก เอาจริงว่าไม่เคยดูซีรีส์จีนมาก่อนเลย เอาจริงสารภาพ ใครดูซีรีส์จีนแล้วบ้าง แล้วใครแบบว่าดูเรื่องไหนอยู่ แล้วมีมาป้ายยาแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารัก เป็น feel แบบอ่ะเป็นแบบประมาณนี้เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย บทดีๆ แนะนำมาเลย แล้วใครที่ดูเรื่องนี้แล้วบ้าง ก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าอ่ะยังไงเป็นยังไงดีไหม ตอนนี้ยังดูไม่จบ ถ้าดูจบแล้วเดี๋ยวจะมา react ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ไม่มีกระจิตกระใจจะถ่ายงาน ไม่มีกระจิตกระใจจะแบบตัดคลิปอะไม่มีกระจิตกระใจจะเล่นเกมอะคืออยากดูแต่ซีรีส์ ใครที่สายซีรีส์เหมือนกัน มาแนะนำป้ายยากันหน่อยว่าซีรีส์จีนอะไรที่น่าดูหรือว่าซีรีส์จีนอันไหนที่เฮ้ยพระเอกน่ารักหรือว่านางเอกน่ารักแบบนี้อีกมาคอมเมนต์ว่ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะรอฟัง เรามาแต่งตากันก่อนดีกว่า ODBO ตัวนี้เหมือนเดิมนะคะกิฟชอบใช้ palette nude nude แบบนี้ เอามาแต่งหน้าแล้วมันสวยดีทุกคน เดี๋ยวเราจะมาใช้เป็นสีนี้กันก่อนนะคะ เหมือนเดิม สีนี้กิฟจะมาทาเป็น base ก่อน อุ๊ยกิฟลืมกันคิ้ว ตอนแรกกะว่าเอ้ยตื่นเช้ามาจะกันคิ้วแล้วแต่ว่าลืมสนิทเลยอะแล้วตอนแรกว่าเออจะเอามากันตรงนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยกัน ลืม ถ้ากันคิ้วมันก็จะดูสวยขึ้นเนาะ แต่ไม่เป็นไร ไม่ต้องกันแล้วกันเนาะ แล้วก็ใช้สีนี้nude nude เนื้อเนื้อทาทับลงไปได้เลย กิฟจะไม่ได้ใช้แปรงเหมือนเดิมนะทุกคน ต่อไปเดี๋ยวกิฟจะใช้เป็นของ Browit นะคะ เป็น Eyeshadow Stick นะคะ จะเป็น 2 ด้านแบบนี้เลย ซึ่งเดี๋ยวกิฟจะใช้ด้านสีน้ำตาลเข้มของเขาก่อนนะคะ เอามาทาให้ชิดกับ ขนตาที่สุดอย่างนี้เลย แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยให้มีความฟุ้งๆ จริงๆ ขั้นตอนนี้เราจะใช้แปรงก็ได้นะทุกคน แต่ว่ากิฟอยากใช้นิ้วนะคะ แล้วด้านล่างอ่ะ มันจะแบบติดมาอัตโนมัติแบบนี้เลยกำลังเกลี่ยตอนเนี้ย มันจะเกลี่ยง่ายอยู่นะทุกคน แต่ถ้าให้เขาแบบติดตาไว้สักแป๊บหนึ่งเงี้ย มันก็คือจะแน่นแล้วมันอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะทุกคน แต่ไม่เป็นไรยังไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวจะสวยกว่านี้แน่นอน ต่อไปใช้ได้ด้านสีทองๆของเขานะคะ เอามาทาเกลี่ยแบบใกล้ๆกับขนตาเหมือนเมื่อกี้เลย แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยขึ้นนะคะ เนี่ยเกลี่ยให้มันทั่วเปลือกตามากขึ้น แต่ว่าไม่ต้องขึ้นสูงมากนะ ใครใช้ของ Browit สีอื่นอยู่ก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าเออใช้แล้วเป็นยังไงเนาะ มันจะมีความแบบแห้งๆไปนิดนึง กิฟต้องการความแบบมี layer มากกว่านี้ กิฟก็จะใช้เป็น ODBO สีนี้นะคะ กิฟจะเอามาทาทับลงไปที่เปลือกตา แต่ไม่สูงมากเหมือนเดิม ให้ตาเราแบบดูมีความวิ้งวิ้งมากขึ้นนะคะ ไม่ได้กันมันก็อาจจะดูแบบดูคิ้วรกๆนิดนึงแต่ไม่เป็นไร ดินสอเขียนคิ้วกิฟใช้ของ KATE เหมือนเดิมนะคะ เป็น BR3 นะ สี Natural Brown สีเนี้ยกิฟว่ามันเข้ากับสีผมใหม่กิฟเดะๆเลยอะทุกคน เพราะว่าสีผมใหม่กิฟมันจะดูมีความแบบน้ำตาลอมเทาๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแกลมแกลมดำนิดนึงนะคะรองพื้นที่กิฟจะเลือกใช้ในวันนี้จะเป็นของ Jovina นะทุกคน สี 03 สี Ivory Rush นะคะ เวลาที่กิฟบีบขึ้นมากิฟจะแบบบีบขึ้นมานิดเดียวนะ แล้วก็เริ่ม light ไปที่บริเวณนี้นะคะ เสร็จปุ๊บกิฟจะใช้แปรงในการเกลี่ยเลย ของโจวีน่ายังไม่ได้มีความแห้งมากนะทุกคน คือสามารถที่จะมาเกลี่ยทีหลังได้ เนื้อเขาก็ถือว่าไม่ได้หนืด ถึงขั้นที่เกลี่ยยากขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าถ้าปล่อยเขาทิ้งไว้นานมาก แล้วก็เกลี่ยเขาไว้สักพักนึงแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะมีความแห้งได้นะคะ ด้านล่างตรงตาตรงนี้กิฟจะค่อยๆจึ๊กจึ๊กจึ๊กเข้าไปแล้วก็ค่อยๆปาดค่อยๆปาดค่อยๆปาดเฮ้ยค่อยๆปาดนะทุกคน ตรงจมูกเราก็จะเอามาใช้ทีหลังนะคะ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้มันเข้าตรงจมูกแบบนี้รองพื้นเริ่มเนียน เริ่มตึบลงไปแล้วนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าอยากให้รองพื้นมันแน่นๆนิดนึงนะคะ ใช้แปรงในการกดกดกดแบบนี้ได้เลย กดกดกดตรงนี้คอนซีลเลอร์นะคะของ Skin Food ให้ดู before after นะ อันนี้คือยังไม่ได้ทำอะไรกับใต้ตาเลยนะทุกคน อ่ะให้แชะก่อน แชะอย่างนี้ไว้ก่อนนะ กิฟเลือกสีหนึ่งมา กิฟก็ลังเลตุ้มๆต่อมๆนะ ตอนแรกอะว่าแบบเฮ้ยมันจะขาวไปเปล่าว่า มันก็โอเค มันไม่ได้ขาวมากขนาดนั้น ให้ดูข้างนี้กับข้างนี้เห็นปะต่างกันไหมตัวนี้จะมีความบางเบาไม่ตกร่องนะคะทุกคน กิฟว่าเขาอาจจะปิดพวกรอยดำอะไรแบบไม่ได้แบบว่ามิดมากขนาดนั้นแบบมันก็ยังเห็นอยู่นะทุกคน แต่ถือว่าผิวหน้าเรามีความเนียนมากขึ้น แล้วก็มีความธรรมชาติมากขึ้นอ่ะเดี๋ยวกิฟจะลองมาปิดกบรอยสิวตรงนี้ให้ดูนะปึ๊บ มันก็ยังเห็นรอยสิวอยู่ อันนี้ต้องบอกตรงๆนะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีความกลืนไปกับหน้ามากขึ้น แล้วก็มีความธรรมชาติมากขึ้นคอนซีลเลอร์ของ Skin Food น่าลองอย่างหนึ่งเลย กิฟใช้แล้วกิฟรู้สึกว่าสบายผิว แล้วก็ไม่ตกร่องเลยระหว่างวัน อยากดูซีรีส์แล้วอะ <laughs> ถ้าซีรีส์อันไหนที่มันจบไปแล้วอะแล้วแบบดูจนจบแล้วอะมันจะมีความเคว้งคว้าง มันจะมีความอึน มันจะมีความแบบแล้วชีวิตฉันยังไงต่ออะกิฟเป็นแบบนั้นเลยอะต้องมีซีรีส์ดูตลอดเวลาเพื่อให้รู้สึกว่าชีวิตฉันมีสีสันอะ <laughs> ถ้าไม่ได้ดูซีรีส์อะไรนี่คือชีวิตมันแบบมันดูเหงาเหงาเศร้าสร้อยอะต่อไปมาสคาร่าเป็นของ MUDE นะคะทุกคนตั้งแต่โคนขึ้นมาเลย นี่ดูดิ โอ้ยจับตัวเรียงกันโคตรสวยอะตัวนี้ปัดด้านล่างดีมากทุกคนเนี่ยดูดิ ขนตาด้านล่างกิฟน้อยมากเลยนะ แล้วก็มันมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เป็น liner ตัวนี้นะทุกคนเป็นสีดำนะคะ กิฟจะเอามาทาตรงขอบตาด้านในตรงนี้ วันนี้กิฟอยากจะใช้ตัวนี้ด้วยอะเป็นของซาสินะคะ ครั้งที่แล้วกิฟไม่ได้ใช้แต่ว่ารู้สึกว่าวันนี้อยากจะลองใช้ให้เพื่อนดูนะคะ ก็คือกิฟจะ contour บริเวณนี้ นี่แค่นี้แล้วก็จะใช้ตรงนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้มันจะมีความเป็นสีน้ำตาลเลยนะ จริงๆแล้วครั้งที่แล้วกิฟไม่ได้ใช้เป็นของซาสิกิฟใช้เป็นของ JudyDoll ที่มันมีความเป็นแบบเป็นแป้งๆเป็นฝุ่นๆนะคะ ค่อยๆเกลี่ยซาสินะคะ ปัดของคาเกะนะคะ กิฟใช้เป็นสีลิ้นจี่นะทุกคนตัวนี้สีสวยมาก ไม่ให้หน้าแก้มมากนะ แล้วก็ไม่ให้ขึ้นโหนกแก้มมากนะคะ จะวนกลมๆแบบนี้ก่อน แล้วก็ค่อยๆแบบแผ่รัศมีในวงกว้าง อย่างนี้ ต่อไปกิ๊ฟจะใช้สีของ PERIPERA นะทุกคนในการเซตอีกทีนึงนะคะ เซตบริเวณตรงนี้ที่เดิมที่เราลง blush ของคาเกะไปนะคะ จะเซตเป็นวงกลมแบบนี้ สีต่อไปก็คือเป็นของ Supermom สี 04 Mellow Mellow กิ๊ฟจะเอามาทาตรงบริเวณนี้นะคะ เหลือบๆจะมาหน้าแก้มนิดนึง แล้วก็ค่อยๆ tap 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 ลงแบบนี้ มันจะมีความแบบเป็นการไล่สีนิดนึงนะคะ อันนี้กิฟเพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วนิดหน่อยนะทุกคน ครั้งที่แล้วอะคือกิฟใช้แค่คาเกะตัวเดียว แต่วันนี้กิฟอยากให้แบบเขา match กับตามากขึ้น เพราะว่าลุคตาวันนี้เราค่อนข้างแน่นนิดนึง ก็เลยคิดว่าอ่ะขอเติมหน่อย นี้เรียบร้อย ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวกิฟจะใช้เป็นสีเทาๆตรงนี้นะคะ เอามาทาทับบริเวณที่เป็นร่องตาหว่างตากับหว่างคิ้วตรงนี้ เมื่อกี้เราใช้ของศศิไปแล้วก็จริงอะแต่ว่ากิฟอยากได้ contour สีเทาๆ เพิ่มให้ดูมิติมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้สีเทามาบริเวณปลายจมูกตรงนี้ค่ะ แล้วกิฟก็จะ light ปิดกรอบตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ใช้ที่เหลือในการเชื่อมบริเวณด้านบนแล้วก็ด้านตรงกลาง เชื่อมลงมาด้านล่างแบบนี้ แล้วก็กิฟจะใช้ 2 สีนี้ผสมกัน เอามา blend ตรงคิ้วให้สีนัวขึ้นนะคะ ตาเรายังไม่จบ เดี๋ยวกิฟจะมาใช้เป็น CanMake นะคะ ตัวนี้ เอาสีขาวตรงนี้ เอามาทาด้านล่างค่ะ ด้านล่างแค่เฉพาะแบบบริเวณตรงกลางนะทุกคน กลางตรงนี้ แล้วก็ใช้สีนี้เหมือนเดิม เสร็จปุ๊บก็จะใช้สี glitter ตรงนี้ค่ะ อันนี้ถ้าจิก glitter ขึ้นมาไม่ต้องเคาะออกก็ได้นะคะ สีจะได้ชัดขึ้น ตาเรามันจะมีความแบบโตกว้างมากขึ้น เอา glitter มาทาตรงหัวตาด้วยค่ะ อันนี้จะมีการแต่งเติมเล็กน้อยนะทุกคน ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บใช้สีน้ำตาลนี้ทาตรงนี้กึบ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 ให้มันตุยๆประมาณนี้ กิฟจะใช้เป็นสีขาวๆอันนี้นะ เอามาทาตรงสันจมูกตรงนี้อุ้ยสันจมูกคือพุ่งสุดๆ พูดเลยพุ่งมาก โห มีสันมาตั้งแต่เกิด feel นี้เลย สีนี้ทำไฮไลท์ให้จบเลยแล้วกันเนาะ ทาตรงนี้นะคะ เราทาแค่ตรงสันตรงนี้พอโห แล้วก็เอามาทาตรงนี้ด้วยไฮไลท์ แล้วก็ไฮไลท์มาทาตรงนี้ด้วยค่ะ กระจับปากตรงนี้ฟึบฟึบฟึบโอ้ ไฮไลท์เขาชัดมากนะทุกคน แล้วก็เอาไฮไลท์มาเชื่อมตรงหัวตาตรงนี้ด้วยค่ะ ขึ้นนี้โคตรสวย ต่อไปลิปสติกลิปสติกลิปสติกนะคะ เดี๋ยวกิฟจะมาใช้เป็น lip liner ของเมลินดาก่อนนะ แต่ก่อนกิฟไม่ค่อยอินกับ lip liner เท่าไหร่ แต่พอได้ใช้ปุ๊บเท่านั้นแหละทุกคน oh my god ขาด lip liner ไม่ได้เลยอะหลังจากที่ใช้แล้วเนี่ย อันนี้คือ lip liner นะปากกาสีน้ำตาลตัวนี้นะทุกคน แล้วก็ใช้แปรงในการ blend ตรงนี้ด้วย นี่ applicator เข้าปากดีมากของลากาตัวนี้ด้วยนะคะ มันจะมีความน้ำตาลนัวขึ้นมากว่านี้อีกอะ Romance ตัวนี้นะคะ คือปากวาวฉ่ำสุดๆตัวเนี้ย ตัวนี้จะออกในความชมพูชมพูนิดนึงนะคะ ตัวนี้คือปากฟูมาก ดูดิ เนี่ย ขอไฮไลท์เพิ่มนิดนึงก็คือบริเวณนี้ แล้วก็ไฮไลท์ตรงนี้เพิ่มนิดนึง แล้วก็ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็คืออุ๊ยไม่เอา เอาแค่นี้พอ ขอเพิ่มตรงนี้หน่อย เรียบร้อย วันนี้เป็นไง เฮ้ย เอาจริงป่ะ วันนี้คือเกินคาด ลุคคือเกินคาดมาก คือแต่งได้ขนาดนี้คือเลิศมากทุกคน เอาที่หนีบออกให้ดูนะคะ ว่าผมเราจะเป็นเยี่ยงไร เอามา ไม่ใช่ฉันหนีบไปตั้งนาน ไม่งอซะละ มันไม่งอได้ดั่งใจฉัน
Street lights painting gold on the pavement cracks. Yeah, got this heavy feeling, ain't no turning back. Trapped inside this rhythm, this dangerous.